โอ
อ๋อโอ้นี่
้นี่โอ้
นี่สูตรทางร้านเนาะ
สูตรลับสูตรลับไม่บอกไม่บอกโอ
ครับ <laughs> นี่ดูปลาโอ้โห้บังเสร็จเรียบร้อยละสดสดจากบ่อ
อ่ะรอลุ้นสุดก่อน
ของทางร้านนะครับ
กินไม่หมด
ไม่น่าจะกินหมดนะครับเพราะได้เยอะมากแต่ละเมนูนะครับกินกับข้าวสวยเนาะ
เจ้า
ร้อนๆ สวัสดีวันฝนตกโปรยปลายนะครับวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยก็จะพากันมาที่บ่อตกปลาพ่อกำนันนะครับ
กลางเมืองถนน
ไม่ได้มานานนานแล้วไม่รู้ว่าวันนี้เปิดหรือเปล่ามาลุ้นกันอีกทีในป้ายนะครับแล้วก็ทางเข้าภายในร้านนะครับ โอ้โห ก็อยู่ตำบลป่าบงนะครับ
อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เจ้าริมบ่อตกปลาแบบนี้เลยเจ้า
ครับ
บรรยากาศก็ยัง เหมือนเดิมแต่ลูก
ไม่ได้มานานนะเนาะ
แมนแบบนี้เลยติดบ่อตกปลาเลย จิบอะไรเย็นๆกินปลาสดๆเป็นๆเลยเจ้าร้านนี้
ครับ
ทำสดๆตัวต่อตัวเลยนะเจ้าไป
เดี๋ยวจะขออนุญาตบุกครัวนิดนึงเนาะ
แม่นละเจ้า
ครับ วันนี้ฝนตกก็ ไม่มีคนตกปลานะครับแต่ว่าเราจะมาเน้นกินอาหารกันนะหิวข้าวแล้วครับ โอ้ตกทั้งวันจริงๆวันนี้ครับ โอ้แอบเห็นปลาแล้วครับมีทับทิมด้วยครับ ทับทิมแล้วก็มีนิลนะครับโอ้เห็นตัวปลาด้วยเนี่ย
ได้เลย
ว้าว
ปลานะ
เห็นชัดแล้วครับ นี่ นิลกับทับทิม ก็ ไม่ใช่ปลาหมอสีคางดำนะ <laughs> นี่ ไปดูเมนูหน่อยไหม
ร้านบรรยากาศเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมเนาะมันจะมีโซนข้างหลังที่นั่งแบบส่วนตัวตัวนะเจ้า
ครับ ครับ
เมนูเมนู
โอ้เมนูทางร้านนะครับ
โอ้ปลาทอดต้มส้มนี่ต้องจัดเจ้าปลาทอดหนึ่งตัวเลยปลานึ่งน้ำพริกเมืองก็มีปลานึ่งน้ำพริกสามรสปะทุ
ต้มส้มเมือง
มีไข่เจียวด้วย
เอาข้าวไข่เจียวสักจานได้ไหมเนี่ย
อ่ะตรงนี้ค่ะปลาส้มอ่าเดี๋ยวไปสั่งเมนูก่อนที่จะขายของพื้นบ้านเปิดทุกวันก็ค่ะนี่
ครับ ครับ ไม่ได้มาเมื่อแล้วครับเนี่ย
ปลาสดสดปลาสดสดล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
วันนี้อยากกินปลาก็ขอมากินหน่อยครับ
ได้เลยสวัสดีจ้าพ่อกำนันก็โอ้สวัสดีค่ะแอลล่าหน่อยเนอะมาถ่าย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
YouTube บ่อยอยู่เจ้าวันนี้ปลาสดๆด้วยนะ
โอ้ขอ
ขอดูหน่อยเนอะ
ดูปลาหน่อยนะครับอันนี้ปลาครับนี่
ปลานิลครับ
ปลานิลเนาะ
ที่ทำอาหาร
เอาใส่ทอดผักส้ม
อ๋อโอ้ นี่สดๆแล้วนะครับนี่โอ้ตัวใหญ่มาก
ต้มทอด โอ้สดของแท้นะ
ของแท้ของแท้ครับ
วันนี้พ่อกำนันอยู่เนาะ
ครับ
เราไปประชุมกำลังมา
โอ
โอ้้
น้องขอบุกครัวด้วยเนอะพ่อกำ
ครับ
เนาะ
โอ
อ๋อโอ้นี่เดี๋ยว
้นี่โอ้สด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  เอาต้มหนึ่งทอดหนึ่ง
ครับ
ว่าอย่างลำลำทุกอย่าง กระซิบสดทุกอย่างเนาะเป็นๆเลยเนาะพี่เนาะใครเป็นแม่ครัวน่ะ
ครับ คุณพี่หรือเปล่า
โอ้
ครับ
โอเค
ไม่ได้มานานก็คิดถึงรสชาติอาหารที่นี่นะครับนะ
ต้มกับทอด มีหนึ่งชูชีก็ลำเนาะ
ครับ
โอ้
ยังไงโซนห้องครัวนู่นนู่นโอ้ได้บริการมากครับ
นี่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 คุณแม่คุณแม่ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดู แม่ครัวคนงามละ น้องเอาต้มกระทอดถ้ามีแขกก็ทำให้แขกก่อนก็ได้เจ้า
ครับโอ้มีอาหารปลาด้วย
ใครมาที่นี่ตกป่าได้ตัวเนอะ
ใช่แอบสนใจไหม
โอ้หอมแอปขนาดเลย
กินอาหารดีกว่าเนาะ
หอมมก
หอมมากเลยอ่ะ
มกมกตองเลยกะ
อันแต่เจ้าละลูก
ครับ
อ๋อมีอยู่ก่อนน่ะ มกอ่ะ
โมงเกิน
ว้าย
<laughs> หมดแล้ว
เอาชูชี
น้ำพริกเดียวกันนะ
ทอด ต้มส้ม
เจ้าสามอย่าง
ใส่ตูน จัดเต็มเลยหิวข้าว
<laughs>
แต่มาต้องฟังแค่ก่อยทำก็ได้
ถ้าเหลือค่อยห่อเนาะ
เจ้าหอปีกบานไดโล
เหลือ
ครับ
สามอย่างรวมนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตบุกครัวเนอะครัวสะอาดสะอ้านมากปลาสด
ใช่
เป็นๆเลยนะใครมาแบบผิดหวังเลย
เนื้อหวานๆนะครับ
โอ้ดู
ครับ
สามตัวเลยวันนี้เราจัดเต็มเลยอุดหนุนนะ
ปลาสดๆ
ครับ
รีวิวร้านอร่อยอร่อยนะ
เลย
ครับ
คะนี่
กิโลครับเนี่ย
สองสาม
สองจุดสามกิโล
ก็คิดเป็นกิโลแล้วก็เอาป่ามาทำเมนูให้เราเจ้า
ครับ หิวแล้วเนาะ
หนุนไก่ทอดก็ทอด สดจริง
สดๆเลย
สดล้านเปอร์เซ็นต์ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมนะแม่เนาะ
ว้าว
ค้าขาประจำนานแล้วนะเนี่ยเป็นปีแล้วเจ้า
ไม่ได้มานานแล้วยังเนี่ย ครับ
มีต้มส้มมาได้ก่อน
ต้มเนาะ คุณพี่ก็รวดเร็วครับ
ว้าว คุณพี่ก็สวยเหมือนเดิม
ครับ
ดูพี่แกงก็รู้
พริกแกงนี่สูตรทางร้านเนาะ
สูตรลับสูตรลับไม่บอกไม่บอก
ครับ
ซื้อไปซื้อไปทำเองได้ค่ะมีขาย
อ้า
อ๋อขายพริกแกงด้วยเหรอครับนี่
ผัดแกงตัวนี่นี่
เจ้า
โอ้พี่สาวขายพริกแกงด้วย
แต่ถ้าเป็นน้ำพริกต้มนี่ต้องไปปรุงเองเหมือนกันนะคะน้ำพริกชูชีนี่อันนี้ได้เลย
ว้า ว โอ้ปะโถ
อ๋อ โอ
เข้มข้นล้านเปอร์เซ็นต์
้ ครับ
หอมละ
อันนี้คือหม้อหนึ่งนี่คือแบบได้เยอะมากนะครับเนี่ยครับ
เจ้าเยอะมากเดี๋ยวดูปริมาณเนอร์นี่ใส่มะนาวละอืม
ครับ น้ำลายไหล
ไหนนี่เซ็ตเปิ้ลหอมใหญ่ หอมใหญ่บะเขือเทศ
จ้า
ครับ
มะนาวสดนะคะมะนาวแท้
น้องมะนาว
อ่าที่นี่ใช้มะนาว
แต่บีบไว้
แท้นะครับ
โอ้
แต่ถ้าบีบมันแบบตัน
ครับ
อยากเข้าสารยองยองอุ้ย
ปรุงรสเข้าไปครับ
ว้าว เคล็ดลับความอร่อยมีแกงของเปิ้ลนี่นะ
ครับ
สูตรลับสูตรลับมาชิมเองมาแกะสูตรเองนะจ๊ะ
ใช่
โอ้คุณแม่
ใกล้บ้านเราเนาะปักหมุดถึงนะครับ
ชูชีก็จะมีพริกแกงสูตรพื้นบ้านเนาะชูชีนี่นะ
ครับ
คล้ายๆพริกแกงอ่อมเนาะทุกคนเนาะ
แล้วแม่ไปอันเดียวให้แม่ไปตัดด้วยเจ้า
ตูนก็ตัดสดๆเลยกะ
อืม โอ้
เจ้า
ปื๊ดแม่
มันมีข้าง
หอมเลย
ธรรมชาติไปถึงไหนข้างหลังนี่นะ
เนี่ยเนี่ย
ว้าว
ใหญ่เจ้ากับตาล
ปลาก็สดนี่เยอะ
สดจริงๆมาก็ประทับใจนะครับเนาะได้เยอะแล้วก็สดๆนี่ดูปลาโอ้โห้บังเสร็จเรียบร้อยละ
แม่น โอ อันนี้ใช้ใบทอด
ครับ
อันนี้ต้ม ต้มอยู่ตรงนี้จ้ะ
ครับ
ต้มกับทอดเนาะโอ้ทำมวยขนาด
ทำเร็วมากครับเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะนานนะครับคุณพี่เขาทำเร็วคล่องแคล่วนะครับ ใส่ปลาไปแล้ว
ส้มหนักเลย
ไปแล้วครับ
ว้า วขออนุญาตทานนะคะ
ได้เลยค่ะ
แม่ครัวคนงาม ชอบมาหากันบ่อยมาก็เห็นคุณพี่ทั้งเสิร์ฟทั้งทำอาหารเลยเป็นตัวเลยอ่ะ
โอ้โหสดครับ
ปลาสิบห้าตัว
โอ้มีออเดอร์สิบห้าตัวเทศบาลมาทานข้าวตอนเย็นนะปะทบใครมาจองคิวได้เนาะพี่เบียร์เนาะ
เรามา เรามาก่อนแล้วเนาะ ก็เลยทันอยู่เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาแขกมายาวเลย
สามารถโทรมาสั่งอาหารได้ตัวมั้งก็คะถ้ามากลุ่มใหญ่นะ
เจ้าได้เจ้า
โอ้
อันนี้คือซูชินะครับ
หอม จ้า
อื ม
สูตรเด็ดสูตรเด็ดหอมมาก
แค่กินแต่จมูกก็รู้แล้วว่าอร่อยแน่นอนครับสูตรทางร้านเราไม่บอกเนาะ
อร่อย จ้า
แต่ถ้ามาที่ร้านสามารถซื้อพริกแกงไปทำอาหารได้นะครับ
ดูพริกแดง ซื้อปลาสดๆไปได้นะจ๊ะ
ซื้อปลาได้ซื้อพริกแกงไปทำอาหารได้หรือให้เกียรติทำก็ให้ทางร้านทำได้เนาะ
ตกเบ็ด สบายดี
ครับ
เอาราคาแบบแพงเนอะ
ครับ ครับเนี่ยเติมน้ำไปก่อนนะครับ
เลย
แล้วก็ขอบุกครัวนิดนึงนะ
ลุงนางนิดนึง เดี๋ยวจะไปนั่งกินเนี่ย
ใช่
อ้าวหอมหอมหอม
แต่จมูกมากครับ เติมน้ำไปครับ
ไปเยอะมากมาสองคนก็กินมะม่วงนะเนี่ยเราห่อกลับได้
ครับ
ใครมา
คิดถึงรสชาติครับ
ใคร
ไปละแม่ไปเก็บตูนละ
อ่า
ครับ
ไปแอบจองลงกันเลย
เดี๋ยวแม่ไปถ่าย
แอบมาบุก
มันเป็นบ่อปลาดุกเนาะ
สวนหลังบ้านอ๋อเป็นบ่อปลาดุกนะครับ
ตูน
บ่อปลาดุกแล้วก็คุณแม่ไปเก็บตูนอยู่หลังสวนนี่โอ
ตูน ตูน โอ้โห
้
สดๆของแท้
ได้ฟิลมากนี่
ตูนยังสดเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหใครมาเจียงใหม่แวะมาจิมได้นะเจ้าร้านอยู่แบบบะบะไก่ในเมืองประมาณสี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงเรามาถึงได้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงค่ะ
ครับ อยู่ อำเภอสารภีนะครับ
เปิดอันครัวเปิดเก้าโมงเกินถึงบ้านทุ่มหนึ่งจ้า
เก้าโมงครึ่ง ถึงหนึ่งทุ่มโอ้โห
เก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็มีเวลามากินอาหารได้นะครับ
ไม่ผิดหวัง
ครับ
โอ้
ชอบบ่อปลาดุกมากเลยอ่ะโอ้สีจะตัวใหญ่โอ้โหมีกระเพื่อมด้วยนะได้บรรยากาศมากเนี่ยสดๆเลยสดไม่สดดูเอาเองนะครับ
บอปลาดุก โอ้โห
ครับ ว้าวมาละ
หอมหิวข้าว
อืม
โอ้ลูกค้ามาเรื่อยๆนะแม่เนาะ
เจ้า
ครับอ่ะล้างตูนก่อน
ล้างตูนก่อน
นะครับ อืมใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
เหลืองๆเลยจ้า
ครับ
หอม
โอ
อยากย่างหมูกินหอมเลย
้ ขออนุญาตดูฝั่งพ่อกำนันหน่อยนะครับอันนี้ย่างหมูกินคนเดียวหรือว่าขายครับนี่
อันนี้ย่างกิน
อ๋อย่างกินคนเดียวเนาะ
ครับ
นี่สูตรหมูมาคนเดียวนะครับ
อืม
เดี๋ยวเย็นนี้จะมีปาร์ตี้เนาะ
อืมเทศบาลหนองหอยก็ให้มากิน
<laughs> อ๋อครับ
คนเหมาสิบห้าตัวเมื่อกี้
สามสิบกว่าคน
โอ้นี่เขาก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
โซนนี้จะเป็นโซนแอปป่าเจ้าถ้าใครจะ
ครับ
อืมแต่ว่ากะแต่ว่าแอปเยอะ
กินแอปป่าโทรมาสั่งนะ
ครับ
โทรมาสั่งก่อนอ้าวไม่ได้กิน
แต่ว่าแอปเผา
อืมใช้เวลาหนึ่ง
คือ
มันต้องมันต้องใช้เวลา
ชั่วโมง
ครับ
ชั่วโมงปลาย
ก็ร้านอยู่มาสามสิบปีการันตีความอร่อยครับเนาะครับ
อาจารย์
อ๋อซอยเอาตูนใส่ก่อนครับปลาใส่ทีหลังนะครับ
ตูน รอตูนสุกก่อน
สูตรของทางร้านนะครับ
ต้องห้องกรอบ
อืม
ตุกอ่ะตุกอ่ะ
ใช่ เขาบอกว่ากินได้ประมาณ สี่ห้า คนได้สบายนะครับ
เป็นยังห่อกลับไปกินอีกมื้อได้จ้า
ไม่หมดห่อกลับได้เนาะ
มาทั้งทีต้องจัดเต็มนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
เหลืองแล้วได้ที่แล้วจ้า
ครับ ปลาทอดของเรานะครับ
โอ้เดี๋ยวใส่จานโรยกระเทียมเจียว
อืม ครับ
Beerทริป
โอ้เดือดๆแล้วครับนี่ โอ้ชูชีสุกแล้วโอ้ควันควันกระทบหน้าเลยละครับนี่ชูชีครับเราแบ่งสองจานแล้วกันเนาะ
โอ้ควัน
อีกจานหนึ่งห่อกลับบ้านแล้วกัน
เอาครับกินไม่หมด
ไม่น่าจะกินหมดนะครับเพราะได้เยอะมากแต่ละเมนูนะครับ
ว้าว
นอกจากจะได้ปลาสดปลาก็ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ
แน่น
โอ้โหนี่แหละเสน่ห์ของทางร้านนะครับ นะ
ให้หนึ่งอย่างโอ้ผักทอดกระเทียมนี่เคล็ดลับกระเทียมหอมเปิ่นนี่นะโอ้ดูกระเทียมนี่ของแท้นะเนี่ย
ของแท้ของแท้ครับ
ของแท้อันนี้เป็นแบบแบบมาห่วงนะเนี่ย
ไม่ห่วงกระเทียมเลยเนาะอ่ะราดเข้าไป
เราก็เอาพอดีเรากินนะ
ครับ
อืม
นี่ ตัวใหญ่ๆ
อ
สดๆจากบ่อ
ื ม
หายากนะครับ
หายาก
นี่แหละ ที่เราคิดถึงก็กลับมากินอีกครั้งหนึ่ง
น้ำจิ้มสำเร็จ
ครับ
โอเค
ครับ
จุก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 จ้า
จุกจุกสามเมนูนะครับเนาะครับ
จ้า
น้ำจิ้มสามรสนะครับ
สูตรเด็ดสูตรเด็ดอื
ครับ หอมๆครับ
ม
อันนี้คืออะไร
ชูชีเจ้า
ชูชีครับ
คล้ายๆไก่
ได้กินได้ยังชูชี
มันเป็นน้ำพริกไก่ไง
ว้าว
มันก็อยากจะหมดนะแม่
ลำทุกอย่างนะลูกค้ามา confirm ถึงร้านเลย
ใช่ลูกค้าลูกค้า confirm ถึงร้านเลยนะครับอ่ะต่อไปก็เป็นคิวเราละเหลือแต่
ต้มส้ม
ต้มส้มนะครับ
ใส่ตูน
โอ้ใส่ปลาเข้าไปแล้วนะครับ
มาจ้ามาจ้าต้นป่า โอ
รอปลาสุกนะครั้บนี่ดูดูท่อนใหญ่ๆเป็นตอน
นี่ อันนี้หม้อใหญ่ขนาดอันนี้ถ้วยเดียวกันค่ะ
ๆครับ
โอ
โอ้โห
้ หนึ่งหม้อเป็นของเราเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวมาสรุปราคากันแล้วจะสะดุ้ง
ครับ
<laughs> ราคาหน้าลากราคากันเอง
อันนี้คือถ้วยหรือกระมังเนี่ยใหญ่มาก
กระมังย่อมย่อมบ้านเฮานี่เองเจ้า
ครับ
โอ้กินจุกๆไปเลย
อันนี้คือจะใส่ต้มส้มนะ
ต้มส้ม
ครับอืมนี่
ต้มส้มใส่ตูนไข่ปลามากตูนกับบะใส่ก็ได้เจ้า
ครับแต่เราชอบกินเนาะ
เจ้า
ครับโอ้สุกแล้วนะครับ
หนึ่งกระมังจัดไป
ต้มส้มของเรา นี่
พวกพวกหม้อแต่นั่นน่ะหนึ่งหม้อ
โอ้อันนี้คือหม้อทั้งหม้อนะนะเนี่ย อลังการงานสร้างจริงนะหายากนะครับร้านในเชียงใหม่แบบนี้นะครับ
แม่น ต้องมาสักสี่ห้าคน
ครับ
มาเป็นคณะก็โทรมาสั่งก่อนได้
ครับ
โอ้มาเตอะบ่ผิดหวังใครมามากเคสสั่งได้
ขนาด ดูขนาดชาม ครับ
เจ้า
โอ้โรย
อืมตบท้ายด้วยใบโหระพาเนาะ
ครับ
โอ
หน้าตาดูดีมากครับนี่
้ มาเสี่ยงก็หอปิกแต่ป่านี่กินง่ายอยู่ละ
ครับ
คนตัวไปเลยไปที่
จัดไปครับ
เรียบร้อยไปเราไปจำตำแหน่งของเราที่โต๊ะต้มส้มป่าหม้อยักษ์ออเดอร์ใหญ่เจ้า มาเป็นคณะก็โทรมาสั่งก่อนได้เจ้าโอ้ นี่สำหรับกี่ท่านเจ้านี่
สามสิบ
สามสิบคนก็มาได้อืม นี่ก็ปิดร้านคำหน่อยเนาะ
เจ้า
ปลาสดสดร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้มส้มเมนูแรก
อืม
แล้วก็ ทอดกระเทียม
อืมซูชิ
และชูชีชูชีนี่เขาบอกว่าแบ่งนะครับแบ่งสองจานนะอีกจานหนึ่งเราห่อนะครับเพราะมันใหญ่มากได้เยอะครับ
โอ้ ดู
ว้าวอลังจริงๆ
ใหญ่ก่อ นี่หม้อยักษ์กันหนึ่งกะละมังจัดไป
กินกับข้าวสวยเนาะ
เจ้า
ร้อนๆครับกับบรรยากาศดีๆในวันนี้ครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ่าน้ำจิ้มมาแล้วน้ำจิ้มมาแล้วครับ นี่คุณพี่บริการดีมากเลยครับ
สูเดตสูเดตน้ำจิ้มนี่นะ อืมระวังมืดนะ <laughs> บอกเปิ้ลเดี๋ยวก็จะมื่นว่ะ
จิ้มซีฟู้ดไปสามรสครับ ครับ อ่ะกินอะไรก่อนดีครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะรอ
เอารอข้าวก่อนนิดนึงครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆ
ครับ มาแล้วข้าวสวยของเรานะครับ ผมบอกว่าทั้งโต๊ะนี่กินกันได้ประมาณห้าหกคนได้สบายนะครับ นี่
กินด้วยกันเจ้า
ครับมา
มา
ได้เวลากินครับคุณยัง
เอาเมนูนี่ก่อนละจ้ะพอลองท้องเดี๋ยวจะแสบท้อง
เล็งทอดกระเทียมก่อน ครับ
นี่ไปที่กรอบอ่ะ
โอ้ดู
โอ้
มีกระเทียมนี่คือตักเองเลยนะครับทางร้านไม่หวงวัตถุดิบนะครับ
กินกับกระเทียม
นี่
สามรสแซ่บๆเข้าปาก
อ่ะดูซิว่ารสชาติยังคงที่เหมือนเดิมไหม
อืม
เป็นไงครับ ฟิน
อร่อยเลย เหมือนเดิมกระเทียมนี่เด็ดมากเหมือนมันเจียวเองแล้วมันหอม
ครับ
ไม่แข็งอืม
ฝีมือไม่ตกเนาะ ครับ
สิบสิบ
ครับ
เต็มสิบไปที่หยดไปที่ก่อน ป่าทอดนี่น่าจะมาเหลือ
อ่ะ
กระเทียมนี่เด็ด
กินกันเน้นๆไม่ต้องกักนะครับตัวโตๆ
อืม
นะจิ้มจิ้มสามรสเข้าไป
ลาเข้าไปเจ้า กระเทียมอุยอุยอุย
ครับ
อื
อืม
ม
คำโตๆเน้นๆ กิน
อืม
อือหือข้าวสวยร้อนๆ
กรอบมาก
ครับ
สดหวาน น้ำจิ้มครบเนาะอืม
ครับ อ่ะต่อไปซูซี
กิน ที่จะมีความเป็นพริกแกงบ้านเฮาเมืองเหนือเจ้าคล้ายๆพริกแกงอ่อม
ครับ
ต่อแซ่บแน่นอนดูสีแหละ เปิ้นบอกห่วงพริกแกงเนอะ
ใช่
ใส่เป็นปากเลย
ว้าว
คล้ายมกป่า สิบสิบเหมือนกันชอบปลาสด
ครับ
ปลาเป็น
อร่อยทะลุจอแล้วตอนนี้
ๆดูตากล้องเฮ้ย
ได้ครับ Lady First
เปิดแฟด
ให้สาวกินก่อนนะ
สาวเรือน้อย
กินครับ
แล้วน้ำซุป ดูสิ ไปรีบอันใดก่อนล้ำ อ๋อเดี๋ยวอย่าลืมซื้อข้าวสวยกลับนะจ๊ะ
ครับ
อืม
อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด
อืม
ต้มส้มปลานิลนะครับ
อ่าที่โทษแน่วันนี้
ดูเนื้อดูเนื้อ
หนึ่งกะละมังมาเจ้หนึ่งถ้วยเจ้า
<laughs> เรียกเป็นกะละมังแล้วกันเนาะ
กินกับตูน
เยอะจริงๆนะครับ
กินกระตูนฮ้อนๆตูนสดๆเก็บจากหลัง
ครับ
หลังร้าน
ครับ
ฮ้อนหน่อย
เป่าก่อนน้องร้อนครับ เป็นไงบ้าง อ่ะ ข้าวสวยตาม
มาเจ้าเจอมานั่งกินด้วยกันไปที่
ครับ
มาแซ่บด้วยกันเจ้า
ไม่ไหวละ ตากล้องขอกินด้วยครับ ต้องลองครับ
ต้องรอมันต้องรอมาเลย
อืม มาเลยดีกว่าครับ
เอาก็มาอุดหนุนเปิ้ลนะเจ้า
ครับ
มาที่ไรเขาก็อุดหนุนถ่ายคลิปให้ตัวเองเพราะว่าร้านนี้ต้องรีวิว
เป็นร้านประจำในอดีตเนาะ ไม่ได้มานานก็ขอ
มาก
ระลึกความหลังแล้วก็มากินอาหารอร่อยๆตรงนี้
อะไรฟิน
ต้มส้ม ต้มส้ม
ปลาทอดกระเทียมไม่ต้องสั่งเนอะแค่เพชร
กินทอดกระเทียมเสร็จ ตามด้วยต้มส้มสดน้ำร้อนๆอ่ะเข้ากันดีมากเลยอ่ะ
สดน้ำ
ผ่านครับผ่านอร่อย เมนูเพิ่มเติมนี้สูสีเนาะ ปกติเราสั่งสองเมนูเนาะ รอบนี้สูสีเพิ่ม
อ๋ออ๋อ ลงคอ อืมนะ
ผ่านหมดทุกอย่าง
เอาอย่างว่าแหลกก็ไปยอมละนี่นะ
ครับ ฟิน
ฟิน
ครับ
ตักเซนนี่จะได้ยินหน่อย
กินกันเลยเนาะ
เจ้ามาแอวกันได้เจ้าบ่อตกปลาพ่อกำนัน
สามสิบปีการันตีความอร่อยนะครับ
เป็นเป็นสดๆจากบ่อ
ดูซากอารยธรรมนะครับโอ้โหผมบอกว่ากินกันแบบไม่หวาดไม่ไหวนะห่อกลับอีกต่างหากนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
รวมขนมแล้วรวมน้ำดื่มแล้วนะเจ้า
โอ้โห
หกร้อยสิบห้าบาท
ไม่แพงเลย
เฉพาะเมนูป่ากับข้าวข้าวสี่จานนะพี่เบียร์
ครับ
ป่าแฮมสามอย่าง ถูกมากเฉพาะป่านี่มาถึงห้าร้อยประมาณห้าร้อยมาได้เจ้าบ่อตกปลาพ่อกำนัน
ครับ
ราคาย่อมเยาอิ่มอร่อยสดใหม่ทุกวันทำจานต่อจาน
ครับ